มากันที่เรื่อง มากันที่เรื่องสหรัฐดีกว่า เล่นข่าวต่างประเทศสักข่าวหนึ่ง
ค่ะ
ย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด หกสิบสอง จำได้ไหมยุคโดนัลด์ทรัมป์
ค่ะ
ยุคทรัมป์ครองเมือง
เออ ผู้นำทรัมป์
โดนัลด์ทรัมป์เขาไม่สนใจการเมืองไม่สนใจอะไรต่อมีอะไรเขาสนใจผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจ
เขาสนใจพลเมืองของเขา
เขาสนใจปากท้องของเขาอย่างเดียวเท่านั้นเอง
ใช่ค่ะ
เขาไม่มานั่งคิดเรื่องสงครามเย็นสงครามร้อนอะไรต่อมีอะไรกับรัสเซียกับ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 จีนเขาคิดอยู่อย่างเดียว
อืม ยู เอส เอ first อืม อืม
ถ้าเขาค้าขายกับรัสเซียถ้าเขาค้าขายกับจีนเขาต้องไม่ขาดทุนเขาต้องกำไร
ค่ะ
เขาคิดถึงกำไรขาดทุนเขาคิดถึง
และอะไรที่เสียเปรียบแก้หมดเลยนะ
ความอิ่มหมีพีมันของเขาแค่นั้นเอง
อะไรที่เสียเปรียบนะ ก็ออกกลไกออกมาหมดเลยนะ อืม
จำได้ไหมครับจำได้ไหมครับ ย้อนกลับไปเมื่อปีหกหนึ่งหกสอง
ค่ะ
สองปีนั้น
อืม
โดนัลด์ทรัมป์ เขาใช้อำนาจพิเศษ เรียกเก็บภาษีนำเข้าในอัตรามหาโหดจากสินค้าที่นำเข้าจากประเทศจีน
อืม กีดกันเนี่ย อืม
แง่แง่
กีดกันเนี่ยอย่างเงี้ย
เขาบอกว่าจีน
ตั้งกำแพงภาษี
เอาเปรียบทางการค้าสหรัฐมานานแล้ว
ค่ะ
ถึงเวลาที่ จีนจะต้องชดใช้ต้องใช้คืนให้กับสหรัฐดังนั้นเรียกเก็บภาษีนำเข้าในอัตรามหาโหดจากสินค้าจีน
ค่ะ
เป็นการตอบโต้เป็นการกดดันเป็นการ
ก็กดดันไปที่จีนนั่นแหละ
อะไรตัวนี้ก็กดดันให้จีนจะต้องเอาอะไรเอาอะไรมาแลก
ให้ภาษีสูงๆ อืม
ที่มัน สมน้ำสมเนื้อ
ที่ดูแล้วว่าเหมาะสมอืม
จีนจะต้องเอาอะไรมาแลกที่มันสมน้ำสมเนื้อไม่รู้ละ
อืม
ก็ ก็เล่นเอาจีนชะงักไปพักใหญ่ๆ
โห ตอนนั้นก็โดนนะ และหลายระลอกนะ อืม
แต่วันนี้เกิดอะไรขึ้น
ค่ะ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคนปัจจุบันเจเน็ตเยเลน
อืม
รัฐบาล ไบเดน
ค่ะ
รัฐมนตรีคลังของไบเดนนี่แหละเจเน็ตเยเลน
ค่ะ อืม
เธอ ออกมากระแอม ดังได้ยินไปทั้งโลกเลย
ค่ะ
เจเน็ตเยเลนบอกว่าขณะนี้
เตรียมจะเสนอ
ขณะนี้ขณะนี้มี ข้อจำกัดบางประการ มีมีเหตุมีปัจจัยมีบริบทที่มันเปลี่ยนไปดังนั้นมีความน่าจะเป็นที่คณะบริหารของ ไบเดน
ค่ะ
จะเสนอให้ยกเลิกการเรียกเก็บภาษีนำเข้ามหาโหดจากสินค้า ที่นำเข้าจากประเทศจีน
ปลดล็อกไง ปลดล็อกจากยุคทรัมป์มาสู่ยุคไบเดน ปลดล็อกให้
ก็กำลังทำสงครามอยู่กับจีน ก็กำลังกดดันจีนก็กำลังนวดจีนอยู่อยู่อยู่จะยกเลิกภาษีมหาโหด
ภาษีมหาโหด
สินค้าจากประเทศจีนแปลว่าอะไร
สินค้าจากจีน นี่ไงเล่นเกมอะไร
ฟังให้ดีนะ
เล่นเกมอะไรเล่นเกมอะไร
ฟังให้ดีนะ เล่นเกมหรือไม่มีเกมจะเล่นมันจวนตัวแล้ว
<laughs> อุ๊ย ใจร้าย
เยเลนเขาบอกว่าเธอบอกว่า ที่จะยกเลิกสิ่งที่โดนัลด์ทรัมป์ได้ทำเอาไว้ก็เพราะว่าการเรียกเก็บภาษีนำเข้ามหาโหดจากการนำเข้าสินค้าจีนในครั้งนั้น
อืม ค่ะ
มันไม่มีวัตถุประสงค์นี่ศัพท์ของเขานะผมแปลมาตรงๆนะ
อืม
มันไม่มีวัตถุประสงค์ในเชิงกลยุทธ์ซึ่งผมก็แปลไม่ออก
เออ ไม่มีวัตถุประสงค์เชิงกลยุทธ์
มันไม่มีวัตถุประสงค์ในเชิงกลยุทธ์ขณะแต่มีผลด้านกลับเป็นการเพิ่มต้นทุนในการดำรงชีวิตให้แก่ผู้บริโภคชาวอเมริกัน
เออ
แน่ๆก็คือของมันแพงขึ้น
อ๋อ ของแพงขึ้นแน่นอนนะคะ สินค้าในเมื่อคุณตั้งกำแพงโหดขนาดนี้ไง ผู้บริโภคชาวอเมริกันก็ต้องจ่ายแพงสิ อืม แค่นี้แหละ
เบื้องหลังนะเบื้องหลังนะเบื้องหลังนะ
อืม
สหรัฐมันก็เล่นงานโซเวียตรัสเซียใช่ไหม
ใช่แล้ว
เล่นไปเล่นมา มันบูมแมลง
เออ
มีแรงกระแทกกลับ มาที่เศรษฐกิจของสหรัฐขณะนี้
อ้อมกลับมา อ้อมกลับมา
ขณะนี้สหรัฐเนี่ยเผชิญกับวิกฤตเงินเฟ้อเงินเฟ้อสูงสุดในรอบ สี่สิบ ปี
อืม ณ ตอนนี้นะ
ก็คือของแพง
ค่ะ
อย่างนั้นเลยถ้าจะหยุดเงินเฟ้อให้ได้ถ้าจะลดความโกรธของคนอเมริกัน
ค่ะ
ทางเดียวก็คือจะต้องลดภาษีนำเข้าสินค้าจีน
คลายล็อก คลายล็อกจีน
ต้องคลายล็อกในเรื่องสินค้าจีนต้องคลายล็อกเพราะสินค้าจีนมันราคาถูก
ใช่
ถูกไหม
คลายล็อกใน step นี้ไปก่อนนะเบื้องต้นจะลด
ขณะเดียวกันขณะเดียวกันอีกหนึ่งรัฐมนตรีของไบเดน
ค่ะ อืม
ก็คือเจนนิเฟอร์แกรนโฮม
ค่ะ
รัฐมนตรีแรงงานของสหรัฐ เตรียมที่จะเสนอให้ระงับการเรียกเก็บภาษีน้ำมันในส่วนของรัฐบาลกลาง
รัฐบาลกลางด้วย อืม
นะ